หลังจากสวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรผมก็แนะนำให้กรวดน้ำบทหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบทกรวดน้ำพญายมราช มากรวดน้ำบทนี้พร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่คุธานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดบี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ และบทกรวดน้ำนี้ผมได้มาด้วยบังเอิญหรือพรหมลิขิตก็ตามแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะย้อนไปตั้งแต่สมัยผมเรียนชั้นป สี่ ผมได้ยินเรื่องราวทำนองนี้ แล้วได้เจอบุคคลที่เป็นหลานของอาม่าคนหนึ่ง ที่เขาบอกว่าบทกรวดน้ำนี้ได้จากอาม่าไปนรก แล้วฟื้นขึ้นในงานศพ เขาเป็นหลานยืนยันได้ว่านี่คือบทกรวดน้ำจากเมืองนรก บทกรวดน้ำพญายมราช ขอทุกท่านนำไปปฏิบัติใช้นะครับ